ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็จะไม่มาเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะคะอ้าวเสร็จแล้ว พอท้องแก่ใกล้คลอดบริษัทที่ทำอยู่ล้ม
ค่ะ โอ้โฮ
เงินฝากห้าสิบเก้าล้านกว่าบาท
ค่ะ
ไม่ได้คืนเลยแทบจะติดคุกด้วยซ้ำแต่พอดีท่านสุภชัยพานิชภักดิ์อยู่แบงค์ชาติ
ค่ะ อืมค่ะคุณแม่
ก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจมาสอบเห็นเราบริสุทธิ์ก็หมดปัญหาไป
ค่ะ
เพราะว่าท้องทั้งตระกูลเราเราไม่ได้ถอนเลยนะคะ
ค่ะ
คลอดลูกได้สองเดือนว่าบ้านไฟไหม้หมดใช่ไหมคะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนท้องแก่ใกล้คลอดบริษัทล้มใช่ไหมคลอดลูกได้สองเดือนบ้านไฟไหม้หมดค่ะ
โอ้คุณแม่ คุณแม่ค่ะเท่าที่ออยฟังมาเนี่ยเออมันไม่ใช่วิบากธรรมดาเลยนะคะคุณแม่ มันเป็นวิบากถึงขั้นที่จะทำให้คนคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคิดสั้นฆ่าตัวตายได้เลย
ทำแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะคุณแม่
อันนะคะเสร็จแล้วตอนนั้นก็พอไฟไหม้บ้านหมดก็มาอาศัยอยู่กับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ถามหนูก่อนดีกว่าคุณแม่หกสิบแปดแล้วคุณแม่ยังสวยอยู่ไหมคะ
ค่ะ คุณแม่สวยมากๆ
ผมสวยไหมคะ
สวยมากๆ สวยทุกกระเบียดนิ้วค่ะต้องพูดอย่างนี้
หนูเห็นของปลอมนี่คือวิกผมปลอมค่ะ
เหรอคะคุณแม่
ถ้าคุณแม่จะเช้าๆไปใส่บาตรจะเจอกับท่านอาจารย์ธีรยุทธ์
ผาณิตตัวจริงเหรอคะ
กับกับน้องแก้วเนี่ยก็จะเห็นคุณแม่ใส่วิกสั้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไปใส่บาตรตอนเช้าครอบหัวปั๊บหน้าไม่ต้องผัดนะไปใส่
ค่ะ
เพราะไม่งั้นจะเดินเป็นพระเดี๋ยวเขาจะใส่บาตรผิดไม่จะใส่องค์ไหนหัวล้านเจ๊งเหม่งเลย
อืม เพราะอะไรคะคุณแม่คะคุณแม่โกนผมเหรอคะ
ค่ะ ฝ่าไฟไปเอาลูกค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาวันแม่คิวคุณแม่จะแน่นมากไม่ว่างเลย
ค่ะ
ว่าแต่ก่อนเราบอกเรารู้นะแม่รักเรายังไงแต่วันที่บ้านไฟไหม้เรารู้เลยว่าที่เราคิดว่าเรารู้นะมันไม่ถึงครึ่งหรอกเพราะจริงๆแม่ตายแทนลูกได้
อืม ค่ะ
ใครบอกอย่าไปอย่าขึ้นไปเราบอกไม่ขึ้นยังไงลูกฉันอยู่บนนั้นน่ะ
ค่ะ
ฝ่าไฟไปเอาลูก แล้วไม้มันหล่นตอนที่พอเปิดอากาศมันเข้าไงลูกไม้มันหล่นติดหนังหัวเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ไฟลุกท่วมแต่เราไม่ปล่อยลูกกอดมั่นเลย
ค่ะ
พอเราสลัดเนี่ยหนังศีรษะผมเผมไปด้วยกัน
ไปกับไฟเลย
ขนคิ้วกุดขนตากุด
ค่ะ
ค่ะ กระโดดลงมาหลังหักอย่างไม่รู้ละไม่รู้เลยมีชุดนอนอยู่ชุดเดียวทั้งตัวเหลือตังสิบสองบาทที่ซื้อพวงมาลัยแล้วก็ทอนอยู่ในนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นทั้งชีวิตมีเหลืออยู่สิบสองบาทค่ะ
ค่ะ
นี่แหละถึงบอกว่าถ้าคุณแม่ไม่เจออย่างนี้ก็คงไม่มีวันนี้สำหรับคุณแม่
อืม ค่ะ ค่ะ
คือแต่ก่อนเราว่าเราไปวัดกับคุณยายเราเราเออเราเข้าใจนะเออธรรมะพระเจ้าสอนเป็นงั้นนี้นะ
ค่ะ
เข้าใจแต่ยังไม่ซึ้งเท่ากับได้ประสบ
เหมือนไม่เจอกับตัวเองใช่ไหมคะคุณแม่อืม
มันเป็นปัจจัตตังค่ะ ค่ะ ว่าเออหนอมีทรัพย์เป็นทุกข์มีรักเป็นทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอ่ะพอไฟไหม้หมดก็มาอยู่กับคุณแม่
ค่ะ
ทีนี้คุณแม่ท่านก็โดนเข้าไปด้วยไม่ได้คืน
อืม
วันละ เราก็ยุให้ขายนาไงที่บัดนี้มันเป็นตลาดที่สิงห์บุรีไปแพงมากเลย
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเขามาขอซื้อแม่บอกสิบล้านเขาก็ต่อต่อหกจนหกล้านแล้วก็แม่ขายไปเถอะมัวไปเก็บค่าเช่านาเดี๋ยวก็ถูกฆ่าตายฝากไปเดี๋ยวมันก็ถึงเองละแม่ยุแม่ก็มาฝากให้เราได้ผลงานด้วยแต่พอมันล้มไม่ได้คืนเลยนี่แม่เสียใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็บอกแม่จ๋าถ้าแม่จะคิดอย่างนี้เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นพันล้านน่ะ
ค่ะ
บอกถ้าแม่คิดอย่างนี้ไอ้คนที่มันขายให้ยายไร่ละสามสิบบาทมันตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วตายหลายตลบเลย
<chuckles> ค่ะ ยังเจ็บใจไม่หายเลยนะคะคุณแม่
อ่าฮะ ตอนนี้พอแม่เล่าน้องโมโหตอนแรกน้องไม่รู้แล้ววันนั้นไม่คือสาเหตุที่คุณแม่ทำไมถึงกินยาตายคืออย่างนี้ลูก
อืม ค่ะ
มันเหมือนแก้วที่คว่ำอยู่
ค่ะ
วันนั้น หงายไปรับน้ำสกปรกคือลูกค้าโทรมาด่าเรา
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าเราหรอกลูกค้าคนอื่นที่เขาหนีไปหมดแล้วเราก็ปลอบเขาปลอบเขานะเราคิดว่าเราเก่งนะปลอบได้
อืม ค่ะ
น้ำคลำไปครึ่งแก้วแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้พอแม่เล่าให้น้องฟังน้องว่าน้ำคลำเข้าไปค่อนแก้วแล้ว
ค่ะ
น้องบอกพี่พี่มาแรงมากน้ำคลำเต็มแก้วแล้วแต่วันนั้นคุณแม่ไม่รู้ว่าใครว่าอะไรเราบ้าง
อืม ค่ะ
คุณแม่เหมือนฟางเส้นสุดท้าย
พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อค่ะ
บนหลังลา ฮะ ปกติคุณแม่พูดเพราะแต่วันนั้นแม่พูดไม่เพราะเพราะนั้นบอกคนเราพูดดีขนาดไหนถ้าโทสะมันเกิดแล้วนะสัตว์เลื้อยคลานออกจากปากได้เลย
ค่ะ อืม อืม
คุณแม่บอก โทษนะคะที่ต้องพูดพูดกันจริงๆท่านบอก
ค่ะ ค่ะ
อืมถ้ากูรู้มึงเกิดมาโง่โง่ยิ่งกว่าควายอย่างนี้นะจะเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายตั้งแต่เล็กๆก็ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โง่ดูสิผลาญหมดหมดให้แต่งคนนั้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาแล้วเป็นไงล่ะทีนี้มึงไม่ไม่อยู่กับแม่ผัวมึงล่ะ
ค่ะ อืม
มึงมาอาศัยกูอยู่ทำไมผลาญโน่นนี่เขานั่งโอ้โหเอาละสิฮะ เรา ไม่เป็นกระชอนแต่ก่อนนั้นใครพูดแล้วก็เป็นกระชอนน้ำไหลตอนนี้กลายเป็นโอ่งใบเบ้อเริ่มเลยกักเก็บไว้หมดฮะ
ค่ะ อา เก็บไว้หมดเลยค่ะ
เราไม่ดีใช่ไหมเอาไม่ดีอย่าอยู่เลย
ค่ะ
เอาลูกมากินนมแล้วก็ไปกับแม่ไหมลูกเนาะไปด้วยกันเนาะ
อืม
ตอนนี้เขาก็ไม่พูดอะไรไม่จะพูดยังไงสองเดือนไม่รู้เรื่องไงเอาเอาฝากไว้กับแม่แล้วกัน
ค่ะ อืม
ปกติอะหมอให้กินแวเรียมให้หลับตอนโดนด่าเราก็เก็บเก็บไว้ออกไปเดินซื้อเพิ่มอีกนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วเข้าไปทำความชั่วในห้องพระแล้วว่าตัวเองดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปอาบน้ำแต่งชุดขาวเรียบร้อยจุดธูปเทียนพวงมาลัยไหว้พระแล้วก็นั่ง กรอกหมดเลยค่ะยาบุกแลกโลโมทิลยาขมยาเขียวพารา
อืมทุกขนานเลยค่ะ
อะไรทุก คือกะให้ตายอ่ะกินหมดแล้วก็นั่งน้ำตาไหลพรากเลย พระพุทธเจ้ารับลูกไปดูด้วยเจ้าค่ะโลกนี้สกปรกเหลือเกินลูกอยู่กับเขาไม่ได้แล้วสามีก็ใจร้ายลูกค้าก็ใจร้ายพี่น้องก็ใจร้ายแม่ก็ยังมาว่าอีก
อืม อืม
ไม่อยู่แล้วนะแล้วก็นั่งเอามือประสานกันพุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออก
อืม อืม
ประเดี๋ยวเดียวค่ะเวทนามันเกิดค่ะ
ค่ะ
มันบิดไส้บิดพุงลูก
ค่ะ
มันบิดบิดแล้วก็ขมับเหมือนใครมากดมาตอกตาก็ปวดจะหลุดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันดังผึ่งผึ่งในหูเลยตอนนี้ทำไง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าช่วยด้วยอย่าให้ลูกตายเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เอาคือเราดูโทรทัศน์มากไปเราเห็นเวลาพระเอกนางเอกทะเลาะกันนางเอกแค้นใจกินยาตาย
อืม ค่ะ อา
ตายไปเลย
ค่ะ
อย่าเชื่อเชียวไม่ใช่เลยลูก
อืม
ทรมานเหลือเกิน
มันมีเวทนาอย่างอื่นมาทำให้เรา
เวทนามันเกิด
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันเหมือนแล้วตอนนี้มันเหมือนจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
ตาก็แบบจะลืมไม่ขึ้นตาเหมือนเป็นคนตาแดงตาแฉะเลยนะลูก
ค่ะ
ตอนนี้พูดก็ไม่ได้
ค่ะ
สำนึกอยู่ข้างใน พระพุทธเจ้าช่วยด้วยอย่าให้ลูกตายเลยเจ้าค่ะ
ค่ะ
รวบรวมสติเฮือกสุดท้ายเหมือนคนที่ไปกระโดดน้ำตายลูกอยากตายแต่พอจะตายจริงๆ
ค่ะ อืม
เฮือกสุดท้ายพยายามที่จะชูมือหรือ
ขึ้นมา
ให้คนเห็น
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันพยายามเฮือกสุดท้าย เราเคยอ่านหนังสือในเรื่องของพระองคุลิมานใช่ไหมฮะตอนที่
ค่ะ
ผู้หญิงมาใส่บาตรนะลูกนะพอเงยหน้าจิงท้องอุ๊ยนี่ไอ้โจรนี่วิ่งหนีหกล้มผงลุกท่านก็โถเมตตาเหลือเกินก็บอกด้วยสัจจะบารมีตั้งแต่ท่านเกิดมาไม่เคยคิดร้ายต่อใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยสัจจะบารมีนี้ขอให้นางคลอดบุตรในครรภ์มาโดยสวัสดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยเถิด
ค่ะ
เราก็จำตรงนั้นไว้ได้นี่ก็
อืม
ด้วยสัจจะบารมีตั้งแต่ลูกเกิดมาลูกไม่เคยคิดร้ายต่อใครด้วยสัจจะบารมีนี้ขอให้ลูกรอดชีวิตด้วยเถิดเจ้าค่ะถ้าลูกไม่ตายจะขอทำงานรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะไม่โลภโมโทสันจะไม่ติดเกียรติยศจะไม่เอาอะไรแล้วเจ้าค่ะ
อืม ค่ะ
พูดอยู่ข้างในค่ะ
อืม
และสักครู่นะมันมีเหมือนอะไรดันในท้องเราอะลูก
ค่ะ
ดันดันแล้วมันก็วุด
อืมอาเจียนใช่ไหมคุณแม่คะ
อาเจียนอาเจียนอาเจียนจนหายใจไม่ทันนะ
อืม
ถ้าอยากตายก็ไม่ต้องหายใจสิใช่ไหมดันหายใจฮะ
ค่ะ
ลงหลอดลมเลยทั้งข้าวทั้งอะไรมันลงแสบไปหมดแล้วสักเดี๋ยวก็วิ่งว่าหมดสติไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หมดสติไปสามชั่วโมงกว่า
อืม
ที่รู้สึกตัวลืมตาก็แทบจะไม่ขึ้นมันเหนียวนะหมดแล้วก็มา พิงค่ะพิงพิงพิงฝาอย่างเงี้ยแล้วก็เออ
ค่ะ
แล้วก็ลำดับเหตุการณ์อะไรกันเนี่ยนึกไม่ออกพอนึกได้ก็ตอนนี้น้ำตาไหลเลย
ค่ะ
เราทำไมเลวอย่างเงี้ยเราทำอะไรเนี่ย
อื ม
ชีวิตย่อมเป็นที่รักที่สุดของเราเราทำได้ยังไง
ค่ะ
ไปโทษว่าคนอื่นเขาทำเราใครทำกันเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงลูกร้องแต่ขยับไม่ได้ก็นั่งพิงเงี้ยสักประเดี๋ยวเสียงคุณแม่เปิดประตูห้องมา
ค่ะ ค่ะ
เออดูสิลูกร้องแล้วแม่มันทำอะไรอยู่เนี่ย เสียงเปิดประตูแอดไปอ้าวแล้วแม่มันไปไหนนะปืนไฟก็เปิดสว่างโล่เอาดูห้องพระไฟก็เปิดเป็นวันเฉลิมเชีย
อืม ค่ะ
นะ
อืม
มาเข้ามาก็ตายแล้วลองนะเอามาล่ามาล่าแม่เรียกเด็กแม่บ้านก็ขึ้นมาตายแล้วแม่ดังเงี้ยและขอโทษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อุจจาระปัสสาวะอะมันลาดหมดพระท่านบอกโยมอันนี้เขาเรียกว่าไฟธาตุแตกแล้วนะ
อืม ค่ะ
แสดงว่าโยมคนเก่าน่ะตายไปแล้วนี่คนใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปตาม ที่ใกล้ๆบ้านจะมีคลินิกอ่ะนั่นเข้ามาเขาเขย่า
ค่ะ
กินเขาไม่ได้เรียกอาจารย์เพราะสมัยนั้นยังไม่ได้บรรยายธรรมอะ
ค่ะ
กินอะไรเข้าไปคะเนี่ยกินอะไรแล้วก็เลมทิวอะไรอีกบุกแหลกเอียขมยาเขียวพลังอุ้ยตายแล้วภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูไปเอาถ่านมาเร็วไปเอาไข่มาเขาเอาไข่ไก่ตอกเอาแต่ไอ้ไข่ขาวสามใบนะลูก
อืม ค่ะไข่ขาวใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะ
แล้วให้ตำถ่านแล้วมาคนกันแล้วก็กรอกคุณแม่บอกแม่ก็เออเออออกแต่ไม่มีอะไรจะออกอ่ะเป็นน้ำเขียวๆขมๆไม่มีอะไรแล้วมันออกหมดแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอืม
นั่นแหละพอจากนั้นพอรอดตายมา คุณแม่ก็เลยไปบวชชีอยู่
ค่ะ
พรรษาหนึ่งที่วัดเพลงวิปัสสนา
อืม
แล้วก็มีมันมีอยู่วันหนึ่ง อืมชีที่นั่นเขาบอกว่าโอ๊ยพระวันนี้เทศอะไรไม่รู้เลยอ่ะจำไม่ได้เราก็บรีฟให้ฟังเขาบอกเออชีนี่พูดลุยเนาะรู้เรื่องเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าวันหนึ่งพอวันพระพระอาจารย์ประเดิมโกมโรตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว
ค่ะ
ท่านเทศเสร็จก็บอกไหนชีเขาว่าเทศเก่งนะเราไหนพูดสิเอาตายละสิ
ค่ะ
พอแล้วท่านบอกชี
<chuckles>